างแทนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูบรรยากาศว่า ร้านนาเรากว้างนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านนาเรากว้างแล้วนะคะ บรรยากาศเดี๋ยวเราเดินลงไปดูนะคะ มีควายพันธุ์สังกะสีด้วยนะ อ๋อ ตัวร้าน โอ้ แสงแยงตา แสบค่ะ ผิวสวยเลยช่วงนี้ ว่าไงคะเพื่อน ตอนนี้เรากำลังดูบรรยากาศพระอาทิตย์ กำลังจะตกดิน บรรยากาศชิลๆที่ร้าน ทุ่งนาเรากว้างนะคะ เป็นบรรยากาศที่สบายๆ ลมเย็นๆกำลังผ่านมาพร้อมกับฟังเพลง
Just a delicate kiss anyone could have missed. I wasn't expecting that. Did I misread the sign? Your hand slipped into mine. I wasn't expecting that. You spent the night in my bed. You woke up and you said, well, I wasn't expecting that. I thought love was meant to last. I thought.